แกงผักละ ใส่เห็ด สมศรีออกไปปั่นจักรยานแต่เจ๊า ก็เลยไปซาวน่า เสร็จแล้วก็แวะซื้อกับข้าวเจ้า ไปอ้อมโคเปนเฮเกนหมด <laughs> ซื้อผักละกับเห็ดมา วันนี้จะแกงนะคะ แกงผักละใส่เห็ด ผักละคืออะไร ผักละคือผักชะอมนะคะ ผักขาอีกอะ คนอีสานเขาเรียกผักขา คนไทยเรียกผักชะอม สมศรีเรียกผักละ ลำปาง ตำน้ำพริกใส่ข่า ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่พริกแห้งเจ้า บางคนก็ใส่กะปิเนาะ แต่สมศรีไม่ได้ใส่กะปินะ สมศรีทำกับข้าวไม่ชอบใส่กะปิ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเดือดก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเจ้า ใส่ปลาร้า ใส่รสดีนิดนึง ใส่ชูรสนิดนึง แค่นี้แหละ ง่ายๆ สไตล์สมศรี ไม่มีอะไรมากมาย แกงแบบบ้านๆ เสร็จเรียบร้อยเจ้า ไปกิ๋นข้าวด้วยกั๋น กิ๋นผักละ กิ๋นห่า แอนสันสดหาดมละ มันดมหากิ๋น <laughs> ดมหากิ๋นละลูก แอนสันดมหากิ๋นละ มันดมหากิ๋น กิ๋นผักละ <laughs> แม่แกงผักละ กิ๋นแมลงใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ขอกิ๋น โอ้ย ไปมาครับ เคี้ยวข่อย ไปซาวน่า แล้วก็ไปซื้อของกิ๋น ออกบ้านตั้งแต่เช้าเลยวันเนี้ย แกงผักละ เดี๋ยวแม่กิ๋นข้าวก่อนลูก ไปนึง แกงผักละบ้านสมศรีใส่ข่าด้วยนะ ผักละคือผักชะอมนะคะ เผื่อคนไทยไม่รู้นะ คนอีสานเรียกผักขาค่ะ คนเหนือเรียกผักละ คนไทยเรียกผักชะอม มีคนถาม เวฟข้าวยังไง ข้าวสมศรีจะนึ่งทีเดียวเยอะๆ เลยนะ แล้วก็เอาใส่ถุงไว้ แช่แข็ง ถึงเวลาก็ออกมาเวฟ 2 หรือ 3 นาทีก็สุกเลยจ้ะ ก็เสร็จเลยค่ะ เอาออกจากห้องแช่แข็งออกมาเลย เอามาเวฟ มันก็สุก มันก็กินได้เลย